เพิ่นเบิ่งมีปัญญา แล้วอีกเที่ยวหนึ่งมาหา นั่งอยู่ใกล้ๆ กันหั่นล่ะ เพิ่นฝังตะกรุดเด้ หลวงพ่อเจ้าคุณ ฝังตะกรุดเติม เติม เติม บัดนี้มีโยมเพิ่นหนึ่งมา เอาสังฆทานเอาของมาถวาย โอ้ หลวงปู่ หลวงปู่ฝังตะกรุดให้ผมเมื่อวานนี่ รถผมไปชนกับต้นไม้ ผมไม่เป็นไรเลย โอ้ย มึงดีแล้วนาย มึงอย่าประมาทนะ เขาเตือนมึง มึงอย่าประมาท คนนั้นก็กลับไป เพิ่นก็เลยมองมาหาอาตมา มึงเชื่อกูไหมสุริยัน กูว่ามีแต่คนรอดนะมาบอกกู คนตายไม่ได้มาบอกสักคน กูฝังเป็นหลายหลายร้อยนะ หลายพันนะ กูคิดว่ามันจะไปตายพร้อมกันเป็นพัน มันเป็นไปไม่ได้นะ กูว่ามันคนรอดเนี่ยมาพูด แต่คนมันตายแล้วมันไม่มีปาฏิหาริย์นะ เพราะว่าคนตายบ่เกิดปาฏิหาริย์ อันคนรอดมันเกิดปาฏิหาริย์โลด เมื่อเพิ่นฝังตะกรุดกัน นี่เขียว
โอ้ นี่มัก
เอ้า เพิ่นนั่งไปฟังเพิ่นเว้าดิ
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังเด้ เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังไปหลาย เพิ่นก็สอนว่าห้ามประมาท แล้วพอเขากลับไป เพิ่นก็เลยอธิบายให้ว่า เพิ่นฝังมื้อหนึ่งมันเป็นพัน เป็นหลายพัน แล้วแม่มันใครจะมาตายพร้อมกัน 4,000 5,000 ปาฏิหาริย์มันก็เกิดได้แต่พวกมีลมหายใจนี่แหละวะ คนที่ไม่หายใจมันจะเกิดแม่มันได้ยังไง เพิ่นว่า เอ้า หลวงปู่ทำไมถึงฝัง เอ้า ก็ฝังไปละเตือนสติ อย่าให้มาประมาท ทุกคนมันก็ตายเป็นละวะ